หมอปลายเตือนแรง หลังสงกรานต์ระวังให้ดี การเมืองร้อนระอุ วงการบันเทิงมีช็อกอีก หมอปลายพรายกระซิบ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน เล่าความขนลุก ถึงกรณีวินัยไกรบุตรไปสบายแล้ว และยังแย้มข่าวช็อก คู่วิวาห์ดังเลิกอีก พร้อมเตือนว่า ให้ทุกคนกอดงานตัวเองให้แน่น ระวังให้ดี อาจมีเรื่องใหญ่หลังสงกรานต์ หมอปลายพรายกระซิบกล่าวว่า ไม่อยากให้คนมองว่า ทำนายแต่เรื่องความตาย กับเรื่องภัยพิบัติ หรือเรื่องการสูญเสีย แต่มันกลับมาเกิดจริง เราก็ไม่รู้จะว่ายังไง มันก็ต้องเกิด ถามถึงเรื่องที่ให้เมฆวินัยไกรบุตร ไปขอขมาแม่นาค ซึ่งคุณเอ๋ ภรรยาของเมฆวินัย ก็บอกว่าไปทำแล้ว หมอปลายกล่าวว่า ต้องถามว่าทำแบบไหน เพราะเราไม่รู้ว่าทำตอนไหน ทำยังไง ไปทำแทนหรือเปล่า มันจะมีวิธีทำการขอขมา ต้องจุดธูปสามสิบหกดอกก่อน แล้วสวดคาถาธรรมจักร และบอกชื่อนามสกุล อัญเชิญเทวดาให้ครบ และบอกชื่อสกุลอีกครั้ง แล้วเอาพานขอขมา เหมือนขอขมาคนจริงๆ ไม่ใช่จุดธูปเอาของไปถวาย ต้องสวดมนต์ให้เขารู้ด้วย ไหว้ปกติไม่ได้ การขอขมา การถอนคำขอคืน การไม่แก้บน เราจะไม่รู้เลย ผลกระทบจะเกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะการหาเงิน การมีชีวิตอยู่ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกคน ที่ไปบนไว้แล้วค้างบน อยากขอขมาทำได้ ถามเรื่องที่เคยพูดถึงแม่นาค มีส่วนกับเมฆวินัยไกรบุตรนั้น หมอปลายกล่าวว่า จากความคิดตัวเองเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเลย การที่เราเอาตัวเองไปเล่นแล้วสมจริงสมจัง คือการที่เขาพยายามจะสื่อว่า คุณคือคนของฉัน ได้ขอขมาบอกหรือเปล่าว่า เล่นเสร็จแล้วขอไม่รับบทบาทนี้ มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ตอนนั้นไปเจอพี่เมฆ เห็นว่าเขาเดินตาม ก็ไม่รู้จะทำยังไง เป็นผู้หญิงใส่ชุดนุ่งโจง ใช่ แต่ตาเขาดำ นี่ขนลุกเลย ตาดำตาโบ ก็บอกให้ไปขอขมาแม่นาคไหม หลังเสียชีวิตไปแล้ว หมอปลายบอกว่า พี่เขาไปสบายแล้ว แต่ด้วยพิธีทางศาสนา พี่เมฆเป็นอิสลาม และมาทำพิธีพุทธ ก็ต้องดูด้วย หมอปลายยังบอกอีกว่า หลังสงกรานต์นี้เตรียมตัว การเมืองร้อนระอุสุดๆ วงการบันเทิงก็หนัก สองอย่างที่ตีคู่กัน วงการบันเทิงจะมีอีกคู่หนึ่งแรงๆ มาแน่ น่าจะเป็นคู่แต่งงาน ช่วงประมาณกลางปีนี้ ไม่อยากให้มี ไม่อยากให้ทำนายไปแล้วตรง ไม่อยากเห็นคนเสียใจ นี่เป็นคู่รักเบอร์ต้นๆ แต่อดีตดูจากภาพรักกันดี ก็คือตุ้มเลย อย่าเลย หมอปลายฝากถึงทุกคนจากนี้ว่า อย่างแรกกอดงานตัวเองให้แน่น หลังจากนี้หางานยาก ขยันทำงาน อย่ารอแต่จะเป็นนายตัวเอง หนักเบาก็ต้องยอมทำไปก่อน หลังจากนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวอีกอย่างก็คือน้ำท่วม บ้านที่มีรอยร้าว ให้ระวังนิดหนึ่ง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง